พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทยโดย สวทช ตอนแชมพูป้องกันผมหลุดร่วงจากสารสกัดสมุนไพรไทย
ปัญหาผมหลุดร่วงและเส้นผมบางส่งผลกระทบต่อความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งการแก้ไขปัญหาโดยใช้แชมพูสระผมที่มีส่วนผสมของยาสังเคราะห์อาจส่งผลข้างเคียงต่อผู้ใช้ ดังนั้นการหาสารสกัดสมุนไพรใหม่ๆที่มีประสิทธิภาพดีกว่าหรือเทียบเท่าแต่ช่วยลดผลข้างเคียงจึงมีความจำเป็นมากครับ
บริษัทไลอ้อน ประเทศไทย จำกัด ร่วมกับนาโนเทค สวทช และหน่วยงานพันธมิตร วิจัยและพัฒนากลุ่มสารออกฤทธิ์จากสมุนไพรไทย ที่มีฤทธิ์กระตุ้นการเจริญของเซลล์รากผม และห่อหุ้มด้วยเทคโนโลยีนำส่งสาร โดยกระบวนการผลิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยป้องกันผมหลุดร่วง และต่อต้านเชื้อที่ก่อให้เกิดโรคบนหนังศีรษะโดยความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ สวทช จึงได้ร่วมผลักดันนวัตกรรมเข้าสู่การแข่งขันระดับนานาชาติ ทำให้ผลงานวิจัยนี้ได้รับรางวัล Silver Prize จากงาน Seoul International Invention Fair 2019 ช่วยยกระดับมาตรฐานสมุนไพรไทย ลดการนำเข้าสารจากต่างประเทศ สนับสนุนธุรกิจนวัตกรรมโดย อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย สวทช 30 ปี สวทช พัฒนาประเทศก้าวไกล ด้วยงานวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 564 8000